เวลาสัก2-3 นาทีไหม
พี่เอก พี่เอกทางนี้ค่ะ
สวัสดีครับน้องแจ๋วแหววมานั่งทำอะไรอยู่นี่จ๊ะ
แต๋วนั่งรอพี่ก้อยอยู่ค่ะนัดพี่ก้อยไว้จะปรึกษาเรื่องลงทะเบียนเรียนวิชาศึกษาทั่วไปนะคะ
อ๋อเออเนี่ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะลงวิชาอะไรดีไม่รู้ว่าเทอมนี้มีวิชาอะไรเปิดมั่ง
แล้วพี่เอกลอง search ดูหรือยังล่ะคะว่ามีวิชาอะไรที่เปิดบ้าง
ยังเลยแล้วมา search ยังไงอะ
ก็ดูในระบบบริการการศึกษาเมนูรายวิชาที่เปิดสอนไงคะ พี่เอกอยากลงวิชาอะไรก็ใส่รหัสวิชานั้นแล้วค้นหาดูว่ารายวิชานั้นเปิดไหม
โอ้ดูท่ายุ่งยากเหมือนกันนะเนี่ยรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวพี่โทรถามเพื่อนก่อนว่าจะลงวิชาอะไรดี
อะไรของพี่เอกเนี่ย
หยุดเลยหยุดเลย เอกเข้าปีหนึ่งมา4 ครั้งแล้วนะ นี่ลงทะเบียนเรียนยังไม่เลิกโทรถามเพื่อนอีกเหรอ
ก็มันง่ายดีนี่ก้อยเราไม่รู้ว่าจะค้นหารายวิชาที่เปิดสอนได้ยังไงเราว่าเราจะลงรายวิชาศึกษาทั่วไปหลายรายวิชาเลยแบบนี้
ไม่เห็นยากเลยนี่เอก เดี๋ยวนี้สำนักศึกษาทั่วไปเขาพัฒนาระบบสืบค้นรายวิชาศึกษาทั่วไปที่เปิดสอนขึ้นมา มีให้ค้นหลายแบบมาก ค้นได้ทั้งจากรหัสวิชาที่เปิดสอน วันเวลาเรียนที่เราว่าง และชื่ออาจารย์ผู้สอน ก็มีหลายๆแบบเลยนะ
ผมนี่ยังงงอยู่เลย
เดี๋ยวรู้แล้วค่ะพี่ก้อย เรื่องนี้พี่หมอโอ๊คต้องรู้แน่นอน เราไปฟังพี่หมอโอ๊คอธิบายพร้อมๆกันเลยดีไหมคะ
รออะไรอยู่เลยจ้า ไปกันเลย ไป
ค่ะพี่ก้อยไปพี่เอก
ได้เลยครับ หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำ
หนังสือเล่มนี้ทำไมมาวางอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่เช้าเลยนะโอปอ อ้าว สวัสดีจ้าเด็กๆ
สวัสดีครับพี่ปอ
สวัสดีค่ะพี่โอปอ
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเชียว มาช่วยพี่โอปอเปิดคลินิกเช้านี้เหรอคะ
พอดีเราได้ยินมาว่าสำนักศึกษาทั่วไป มีการพัฒนาระบบสืบค้นรายวิชาศึกษาทั่วไปที่กำลังเปิดสอนอยู่นะคะพี่โอปอ ทีนี้เราก็เลยอยากจะมาถามพี่หมอโอ๊คนะคะว่าพอจะมีวิธีการใช้หรือคำแนะนำอย่างไรบ้างอะคะ
อ๋อ ใช่แล้วล่ะจ้ะ มีฟังก์ชันในการค้นหาเยอะเลยนะ พี่หมอโอคะรบกวนด้วยค่ะ
ไม่มีปัญหาครับสำหรับการค้นหารายวิชาศึกษาทั่วไปที่เปิดสอน น้องๆนิสิตหลายคนอาจจะเคยใช้ระบบบริการการศึกษาในเมนูรายวิชาที่เปิดสอนกันมาแล้ว ซึ่งนั่นก็ไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าหากใครอยากจะค้นหาแบบเจาะลึกแล้วก็ลองใช้ระบบนี้กันดูนะครับ ระบบนี้มีชื่อว่า ระบบสืบค้นข้อมูลรายวิชาศึกษาทั่วไป เราไปฟังกันดูนะครับว่ามีวิธีการใช้งานระบบยังไงบ้าง การเข้าสู่ระบบนี้จะเข้าผ่านเว็บไซต์ www.genedu.msu.ac.th/time ก็จะปรากฏหน้าเว็บไซต์ของระบบนี้ขึ้นมา ซึ่งจะเห็นว่ามีเมนูที่ใช้สำหรับกำหนดเงื่อนไขในการค้นหารายวิชาอยู่ 5 เงื่อนไข ได้แก่ ค้นหาตามรหัสวิชาที่เปิดสอน ค้นหาข้อมูลตามกลุ่มวิชา ค้นหาข้อมูลตามวันเวลาเรียน ค้นหาจากห้องเรียน และค้นหาจากชื่ออาจารย์ผู้สอน ซึ่งในการค้นหานั้น ยกตัวอย่างเช่น นิสิตต้องการค้นหารายวิชาการอ่านเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ก็ต้องเลือกเงื่อนไขการค้นหาจากรายการ ค้นหาตามรหัสวิชาที่เปิดสอน โดยกรอกรหัสวิชา 0022005 เข้าไป ระบบก็จะแสดงข้อมูลออกมา ซึ่งประกอบไปด้วย รหัสวิชา ชื่อวิชา วันเวลาเรียน ห้องเรียน อาจารย์ผู้สอน กลุ่มเรียน และจำนวนรับให้ทราบครับ หรือจะเป็นการค้นหาจากวันเวลาเรียนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เช่นนิสิตว่างในวันพฤหัสบดีช่วงเช้า อยากจะทราบว่ามีวิชาอะไรที่เปิดสอนในช่วงเวลานี้บ้าง ก็เลือกเงื่อนไขการค้นหาจากรายการ ค้นหาข้อมูลตามวันเวลาเรียน แล้วเลือกวันและช่วงเวลาที่ต้องการจะค้นหา ระบบก็จะแสดงข้อมูลออกมาให้เห็นอย่างในภาพนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการใช้งานไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ ยังไงในช่วงลงทะเบียนเรียนช่วงนี้ อย่าลืมเข้าไปใช้ระบบกันดูนะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองโหยถ้ามีระบบแบบนี้นี่นะ ผมไม่ต้องเสียตังค่าโทรศัพท์โทรถามเพื่อนอีกแล้ว คราวนี้แหละจะได้ขึ้นปีสองกับเขาสักที ขอบคุณมากเลยนะครับพี่หมอโอ๊ค
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีเลยครับ และสำหรับใครที่มีข้อคำถามเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนรายวิชาศึกษาทั่วไปแล้วก็อย่าเก็บไว้สงสัยอยู่คนเดียวนะครับ ฝากข้อคำถามนั้นมาทาง Facebook ของสำนักศึกษาทั่วไปของเราได้ครับ แล้วเราจะนำมาไขข้อสงสัยให้ทุกท่านไปพร้อมๆกันครับ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
Once upon a time.
วันเดือนวันเดือนปี Are you ready?
The end.